พี่น้องมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็คิดอยากกินหมากถั่วแห่พี่น้อง หมากถั่วแห่เก็บได้พี่น้องเจ้าเคยเห็นบ่หมากถั่วแห่ พวกเราสิกินอั่นกับแจ่วแซ่บๆนี่ล่ะพี่น้อง บ่เป็นหลายๆเลยพี่น้อง หมากถั่วแห่พี่น้อง ดกดกพี่น้อง ถั่วแห่อยู่หลังบ้านหลังนายายรัตมัดหมี่ล่ะพี่น้อง เก็บบักถั่วแห่ได้ก็บ่เอาหลายดอกพี่น้องเอากำเดียวพอได้ไปกินกับแจ่วบองกินผู้เดียวพี่น้องคิดอยาก คิดอยากเลยสิเก็บกินผู้เดียวอะ เลยบ่เก็บหลายเก็บไปกินกับบองแก้วพี่น้องซื้อซื้อบองแก้วมาปุกหนึ่งพี่น้อง เลยคิดอยากเลยสิกินบักถั่วแห่พี่น้อง ดอกไม้ค่ะเหลืองเออเหือ พาชมสวนพี่น้อง ต้นลำไยข่อยบ่ทันเป็นดอกเป็นหมากอยู่พี่น้อง ต้นหมากทันต้นหมากทันก็เก็บกินไปเรื่อยๆพี่น้องบ่ พวมสิสุกพี่น้องหมากทันก็ได้ หมากทันข่อยพวมกำลังสิสุก บ่ดกปานใดพอได้กินแหละพี่น้อง เอ้ยเบิ่งหน่วยซุมมันหล่นพี่น้อง ยายรัตก็เก็บกินแต่ซุมมันหล่นแหละพี่น้องมันจั่งค่อยแซ่บมันคันหน่วยใดหล่นแสดงว่ามันสุกแล้วพี่น้องสุกเต็มที่แล้วมันจั่งค่อยแซ่บจั่งซี้แหมพี่น้อง หากินแต่หน่วยหล่นล่ะข้อยว่ามันจั่งค่อยมันจั่งค่อยแซ่บพี่น้อง มันจั่งค่อยสุกมันสุกเต็มที่แล้วมันจั่งค่อยหล่นจั่งซี้แหมพี่น้อง กินเทื่อส่ำนี้ล่ะพี่น้องก็บ่กินหลายมันต่อยมาก็บ่กินหลายพี่น้องกินเทื่อละ ห้าหกหน่วยเจ็ดหน่วยส่ำนี้ล่ะพี่น้องแต่ละมื้อ นะ ให้เราก็มาเก็บกิน ก็เลยบ่อยากต่อยมันพี่น้องต่อยแล้วก็กินบ่หมดไปจั่งซี้แหมพี่น้องเลยอยากเก็บเอาแต่หน่วยซุมมันสุกไปจั่งซี้แหมซุมมันละอั่น ซุมมันโลนไปจั่งซี้แหมพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หน่วยมันก็ได้ พันธุ์ยายรัตมัดหมี่พี่น้องเอ้ย ก็มีพอได้เก็บกินหมู่ไปซั้นล่ะพี่น้อง ความเหิมพี่น้อง ก็บ่ดกแต่ว่าก็มีพอได้กินอยู่พี่น้อง พอก็หายอยากล่ะพี่น้องมีหลายแท้แท้ก็บ่อยากอยู่พี่น้อง มีส่ำนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ยังบ่อยากอยู่พี่น้อง เก็บกินแต่หน่วยซุมมันหล่นก็พอแล้วพี่น้อง เก็บยามเช้ายามแลงย่างมันใกล้ใกล้พี่น้อง ได้เทื่อหกเจ็ดหน่วยเทื่อสิบกว่าหน่วยก็กินไปส่ำนั้นล่ะพี่น้อง บ่กินหลาย กินผู้เดียว กินผู้เดียวบ่หมดดอกพี่น้อง สรุปแล้วก็หมดมื้อละสิบกว่าหน่วยซาวกว่าหน่วยอยู่ บักทันก็ได้ ย่างไปไกลก็ไปเก็บผู้แห่ค่ะ เดี๋ยวอุ้มยานาง มีพออยากพอกินอยู่ก็บ่หลายดอกแต่ละอัน อย่างละต้นสองต้นไปล่ะพี่น้องบักนาวข้อย ก็ไป นาวทันเป็นหน่วยอยู่พี่น้องแต่ว่าไปเอาแต่อยู่บ้านมากินอยู่ในบ้านก็ดกอยู่พี่น้องบักนาวส่ำสิกินก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ดกอยู่ต้นอยู่ในบ้านดกอยู่ หลังบ้านต้นบักแคพี่น้อง ถ่ายหลังบ้านไปเบิ่งต้นกอไผ่ข้อยคอกไก่ คอกเป็ดคอกไก่ คอกไก่ข้อย อัปเดตสวนครัวพี่น้องเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย สวนครัวข้อย ประมาณนี้แหละพี่น้อง สวนครัวน้อยๆ พู้นบักอึบักแตงข้อยบักถั่วข้อยพวมกำลังเกิดพี่น้องเห็นบ่ เกิดตังม่องแตงแม่ง กับมันแก้ว มันแก้วกับบักอึบักแตงบักถั่ว ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อัปเดต การอยู่ไร่อยู่นาสู่พี่น้องดูนะคะ ต้นผักขา